สวัสดีค่ะ สีน้ำค่ะ วันนี้นะคะ สีน้ำก็จะมาแนะนำครีมนะคะ ครีม Snail White ตบแล้วใสใช้แล้วตึงค่ะ มาเปิดดูข้างในกัน ข้างในนะก็จะมีคู่มือด้วยนี่เลย คู่มือก็จะบอกสรรพคุณนะคะ ก็คือครีมตัวนี้ หลักๆเลยนะ ก็จะฟื้นฟูบำรุงผิวขาวด้วย ชื่อก็บอกอยู่แล้ว Snail White อะค่ะ แล้วก็ลดรอยแผลเป็น ลดอาการ อ่า แสบคัน แล้วก็ ลดริ้วรอย อืม ป้องกันสิวด้วยนะคะ โอเค เรามาดูครีมกันดีกว่า นี่เลย ดูดิ กล่องน่าใช้ปะ นี่ แล้วก็วิธีการเปิดนะคะ ก็เปิดอย่างนี้ เราก็กด นี่ เห็นไหม ก็ปาดนะคะ ดูดิ มันยืดด้วยค่ะ ใช้ที่หน้าได้ด้วยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวลองใช้ให้ดู ดูดิ เย็นๆ มีละอองน้ำด้วย ใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอน ระหว่างวันก็ใช้ได้นะคะ ที่แต่งหน้าอยู่ยังใช้ได้เลย ตบแล้วใสใช้แล้วตึงจริงค่ะ ตบเบาๆนะ อ่า แล้วก็ ถ้าเกิดไม่ตบเราก็ทาก็ได้ หอมด้วยอะค่ะ มันมีกลิ่นลาเวนเดอร์ด้วยนะคะ หอมแล้วก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ที่สำคัญนะกระปุกตัวนี้นะคะ มันเป็นสุญญากาศค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้มันก็จะมีเดือยปิดไว้ ก็คือว่า ถ้าเราไม่ใช้ครีมก็จะสดใหม่อยู่เสมอ เข้าไปดูได้ใน Facebook นะคะ ตามข้างล่างนี้เลยค่ะ อ่า หรือว่าจะเข้าไปใน Instagram ก็ได้ search อ่า Snail White by Namu Follow หรือว่าติดตามกัน คนจะรีวิวเยอะมาก เพราะมันใช้ดีมากค่ะ ตบแล้วใสใช้แล้วตึงจริง หน้าเนียนขาวมาก เนี่ยค่ะ อ่า วันนี้ก็สีน้ำก็ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ใหม่ครั้งหน้าสวยกว่านี้แน่นอน โอเคนะ บ๊ายบาย